อืม ไอ้หมีก็มีแต่หมีมันแค่ต้องอันติแค่ช่วยอยู่ในไฟเฉย ไม่กล้าเข้าหรอก ไปไหน
เรื่องการกวนตีนอ่ะกูถนัด เห็นแล้ว
กูเอาพลังของพี่มึงมานะเว้ย
อะไรกูก็กวนไม่เก่งเท่า โซลกะ อุ๊ย อุ๊ย
อืม
อุ๊ย อุ๊ย
พี่แก
ระวัง
ได้เลย กูจะกวนตีนเลยต่อไปกูหัวร้อนเหลือเกินเหมือนไส้ตัวเองว่าไงกูเล่นที่อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง กูเล่นอะไรก็ไม่ได้เข้าใจเปล่า โยนเหรอหยิบแม่ง
ใครแรงกว่า
อุ๊ย
มันเอาเพื่อนมานี่เอง
เพื่อนมันมีเลสด้วยนะ อ๋อนี่เหรอร่างร่างไอ้นี่อันติเมต
ใช่ไง อืม นั่นแหละ เยอะเยอะทุบแม่ง <laughs> เอาก็หลับลากไฟอ่ะมีไฟอ่ะ
โดดไปดิเอ้าโดดแล้ว
โดดจริงด้วย
เอาเหี้ยสองตัววิ่งหนีอะไรวะเนี่ย
<laughs> เยี่ยมมาก <laughs> เยี่ยมเลย
เอ้าจบละ
ได้แล้ว
เยี่ยมเลย
ไป
ได้แล้วใช่ปะ
เยี่ยมเลย เดินไป
ยีบอกว่าให้ กูเอา
ยังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้วแหละ เอาตัว damage แม่งก่อนดี
หน้า
เอาระเบิดก่อน
กว่า
ใกล้กัน ระเบิดให้หายไปก่อน
แม่ง หัวฮ้อน จะทำให้ฉันหัวฮ้อน
เป็นไฟสีเขียวไฟสีแดงด้วยรอบนี้
<laughs> ที่มันเป็น หัวฮ้อนเป็นยังไง หัวร้อนลงกับมินเนี่ยนก็มาว่ะกูเนี่ย <laughs> ขอให้เอดีปลอดภัย
ไปไหนอยู่กูก่อน
อ้าว
ไปไหนแล้ว
กูไม่ได้กดกลับบ้านนะมีคนไม่ได้กดวาร์ปอ่ะ
ผู้หาย เจอกลับมาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ตา อุ้ย
อ๋อ มาแบบไปไหนวะ
แล้วอูเดียเขาก็วิ่งมาอยู่ใส่ป่าปัก
วายแมน มันจะหัวร้อนในที่มัน
หาย
ไม่บอนอ้าว อ้าวเมื่อกี้เราก็เดินข้างกันมาดีๆไม่ใช่เหรอ
ลองไป ลองไป
ว่าไงสีพวก
ทำเมียนติ
เออแป๊บนึง ยังไม่ถึงแป๊บนึงยังอ่ะ
แช่แข็ง ตบมันตบมัน
กูไม่ต้องก็ได้
ได้ชัตดาวน์ด้วยนี่อ๋อดีมาก
ได้เรื่องเลย
เจ็บปวด เรามีหน้าที่เกิดมาเพื่อรับความเจ็บปวด
ได้ไหม โอเค
ได้อยู่
ไม่มีอัลติอะ มีแต่ Ghost
กัน ไม่มีแฟลชด้วย
กลางโดนแน่ๆกลางโดนแน่ๆเดี๋ยวรีบเปิดไซเรนไปหาเธอแน่
โอ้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 หนีมาหนีมาหนีมา
โอ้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 
วันนี้มีโอ้
โอ้โอ้
แล้วเต็มใช่ไหมวันนี้ผมจะได้ไป
ไปเนี่ย
โอเคไปละเจอกัน
เหี้ยมันจะยีกูเข้าไปแล้วฟันได้ไหมได้ด้วยเว้ยเอา อ๋อสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ เอ๊ะแพ้
มึงจะไปไหน
เอ้ย รับกู
ไอชิบ
เออ
ไม่ได้วะ
ไปไหน
ไปเดี๋ยวคือสวัสดีครับคือ ยอมหรือไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ยอมให้
เอาหมูกรอบที่สั่งได้หรือยังครับ
ยังครับยังครับใจเย็นครับยังไม่ได้
ยัง หัวร้อน
มาแล้ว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 
โอ้โห
งั้นที่สามน้อง ให้ก็ ลืม
ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ เออสวยงามตามท้องเรื่อง
อ้าววิ่งผ่านกลาง
ใครวิ่งผ่านมา
โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะปะปุ๊ปี
เมื่อกี้ fast speed อย่างนั้นเหรอ
โป๊ะตายค่ะ
ไม่ มันไม่ทำอะไรกลางเลยมันวิ่งผ่านกลางมาเฉยเลยกูเดีย
มันใช้ไอ้นี่มันใช้อัลติเมท
มาใหม่
โอ้ เล่นเป็นหนังอินเดีย
เอาเอา โอ้ยตันโอ้ยโอ้ย ตามมา
ตามทำไมตามเขา
เยอะ โอ้ตามมาถึงนี่เหรอ ไม่หายตัว
อินฟินิตี้ตัว ไอ้ตัวจริง
โอ้ย
จริงจะเดินเข้ามา ตันสักทีสองที
อืม
เอาต่อมา
อ๋อต่อสิ้นทีอยู่นี่หว่า
มังกร
ที่อยากอยู่กัน
ไม่มีอันตีนะอีกสิบวินะ
ครับ กอง
ชื่อปึ้ม ก็ปึ้มอ้าวไม่ทัน พวกฉันที่ไม่มีวอร์ด โอ้หลังเอดีกูเอง ปึ๊บปึ้ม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 เปิมปึ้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 ม ปึ้ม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  เออปัญญาเข้าไป เออ โป๊ะเป๊ะปะโป๊ะโดโป๊ะโดเป๊ะ
ไปไป
โป๊ะโป๊ะปะโป๊ะเป๊ะโป๊ะโดโป๊ะเป๊ะ
โบ
เออ อ่ะอันนี้ก็เจอปะเจอโป๊ะเป๊ะปะเออจะปะเออ
มังกร
พอดีวอร์ดกูเยอะน่ะ เนี่ย กูเดียวมาหาเราถอยละ พี่หวานหัวด้วย
มันจะยีมันจะยีกูตายไหม
โอ้ย
มึงทำไม
มาหมด
กูจะดัน
มึง
กันหมด
ต่อดีไหม
ทำไม
กันหมดอะไรยีของครบ
โอ้โหแล้ว
มึงทำไม
แพนต้าเลยไปงั้นอ่ะ
ไอ้สัตว์
หยุดแล้วนะ
มันไม่ยอมให้หรอก
อ้าว ตบโอ้ยเชี่ยเอ้ย
เฮียโดนได้ไงวะ
โยนอยู่นะ เฮ้ย ถ้ามันมาเยอะก็ถอยนะเอาตรงอ่ะวิ่งไปเลยอ่ะ เอ้ย
ถอย
โอ้ยไม่ไม่โอ้ยกันอยู่ไปเออไปไปนั้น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 ไป
มาแล้ว
รออยู่รออยู่ไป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  ไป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  เออ
ฉันบอกแล้วว่า
โคอันติแรงมากเลย
อืมอันนี้ฟรีอ่ะได้อยู่
ไปเลยไม่เป็นไร
ถอยเอาตัวหลังเอ้ยเอาตัวหน้า ต่อ
ได้เลยต่อได้เลย มันมันกดสัญญานะไม่ต้องกลัว
อืม
กดสัญญา
เอ้ยรอ รอมันรีบไปกิน
อะไรอะไร มึงออก
เย่
เย้
มามา มึงมามอบเถอะไอ้สัตว์
ออกไปด้วยกันได้ใช่ป่ะ
ดูกันได้ มีวอร์ดวางนะตรง
หมดยังสแกนนายน่ะ อ๋อ
ไป
ตายปล่อยตายไปนั่น
เลือดยูอะ เลือดนะ
ต้าบ่อยมาก
ครบนะ
Infinity Stone ครบแล้วครบแล้ว
หนีบางอยู่แล้ว
มาตี
มันเล่นเวท
เก้า ถึงพัน ฉักฉุกฉัก
อยู่ได้ปะ
ฉักฉุกฉักฉัก
อุ้ย อ้าวอันติฉันอะ
ฉักฉุกฉักฉัก
ยาอยู่
อันติฉันอะ เอดีปลอดภัย กลับตรงนั้นเนาะ
บนสามไอ้เหี้ย
ดังเนี่ยกลับนั่นแหละ
มึงไปมึงไปไป
อ่ะ มาดิ มาดิแน่จริงมึงก็เข้ามาดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้เยอะนะยังไม่มีอันตินะ เอ้าทำไมฉันไม่เดินอ่ะ เอ้ย
เกือบตาย
เฉียดไปนิดนึงเออ โอ้ต่อ
อีพี่นะแทแทอมเด้งแล้ว
โอ้เป๊ะอ่ะคนละหนึ่ง
แล้วก็กด อาร์ อาร์ ใส่แม่งเลยแค่นั้นแหละ
แปดด้วย
แฟช
นะหนีไปซะไอ้สัตว์เอาชีวิตให้รอดไอ้เหี้ย
นามิน่าจะอัพบอลนำ
ไง
บอลอย่างเดียว
ยู เดี๋ยวจะเป็นหนี งานอันติสวนได้นะจะสวนจริง มองไม่เห็นว่าอ่ะ ได้แล้ว
ต่อได้นะพี่นะ
support ไป support ไป
โอ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีมา ได้หนึ่งตัว ได้สองเว้ย ผม
จะควายบักตู้ไอ้เหี้ยต่อเรียกควายบักตู้ว่าต่อ
เป็นไงวะ เอา หนีก็สวยดีครับหนีก็สวยดีครับ
เชิงเยอะเหรอ
ไปไหนไปเอ้ยมึงเชิงเยอะเหรอมึงเชิง
ดันเลยเอดีดันเลย
เรียกมันเชิงเยอะเหรอวะไอ้เหี้ย
เยอะเหรอ มึงเชิงเยอะเหรอเหรอ
มึงเข้ามาทำไมไอ้เหี้ย
ตัว
แนนกลับบ้าน
ใส่แม่งพี่
ไปวันนั้น
ใส่แม่งพี่นะ
ก็อีใส่อี
เอดีกลับบ้านก่อนได้
อีกอีกรอบนึงได้ได้ของแล้วพี่
หมด
ขอบ้องที
เออกลางระวังระวังหลังเพียบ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  เดินบนเดินบนเดินบน
เป็นไงวะ แนนถอยเลยแนนถอยเลย ไปละไปละ
เอ้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ยจบละ
เอ้า
ที่สอง
ไม่มีอันติช่วยพี่นะ
หยุดแล้วหยุดอยู่พี่หยุดอยู่
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
เชี่ยขึ้นไม่ทัน
อาเทพนาซัตพังงาดปะ
ว้าฮ่าฮ่าพี่มีฆ่ามัน
ไว ข้ามมันข้ามมันพี่
อ้าว
มีนะเออนั่นแหละเอาให้ตายเอาให้ตายเออนั่นแหละไปไป
อีกไปแล้ว
ไปเออเออ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เล่นนาทัศน์ระบาครั้ง
เปิด
เออช่างหัวมือฉันก็จะออกอยู่พอดี
มาไล่ล่ามึงกัน
ได้นะ
เอ้ยลูเดนอ๋อไม่คิดว่าเป็นไอ้นั่น
ต่อ
ชื่ออะไรวะ สีแดงอะ ชื่อ
ทุบมันดิ
ป้าอย่าตี
เอ้ยไม่ได้เออเออโอเคได้อยู่
แต่เหมือนเดิม
อ้าวโทษ
ฮ่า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 
ไม่ได้อะ
ต่อไม่จะไปฆ่าเจงอะไรเฮีย
ว้า อย่ามาหาฉัน
ที่ไหนแล้ว มีโซลกะแล้วเว้ย
ขอสแต็กพันหนึ่งก่อนได้ป่ะมันจะพันแล้ว
รอให้มันเกิดก่อนละเพื่อน
เออเหลือแล้วไงวะ
เฮ้
อุ้ย
ไม่ถามมึงมึงไม่ถามตัวแพงหน่อยว่าเกิดแล้วไงวะนี่
อุ้ย อุ้ย
กูมีพี่นาอยู่เว้ย
อุ้ยพี่นะ
ลุงลุงลุงอ้วนนะเหี้ยลุงอ้วนไปละ
พี่นะยังไงดี
เนี่ยพี่ออกไม่ได้พี่โดนตัน ตาย
เย
ถ้ายังมี ถ้ายังมี
้นา
ตาย
ลายนั้น
มิตาย
อ้าวหมด
เฮ้ย
แล้ว
สัญญาด้วยโอ้โห
นามิมาตาย
โอ้ย
คิวแรก
แม่งเกิดหมดเลย
ขอสักคิวก็ไม่ได้ขอเป็น
เอายกเกมแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมีคนล่องหน
มีคนร้องหน
มีคนมีคนล่องหนโดนไล่อยู่
ฉันชอบ
โดนไล่ เดี๋ยวมังกรดีกว่า
มังกรไม่เอาเหรอ
อยากได้อยู่
มันไม่ได้ดูจอ
กูฮิวให้เอจีซี
ฆ่ามันก่อน
นี่ก็เดินเข้ามา
เย้
เผาแม่
เย้
ไม่ได้มอง
งเลย
ขอบคุณ
จอ
ไปไปมังกรดีกว่า เอายอมทำ
อ้าวยอมเฉย
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
คิวแรกแล้วก็คิวสุดท้าย
คิวแล้วคิวสุดท้าย
เดี๋ยวเครื่องบินมารับแป๊บ
แต่ตรงนี้ไม่ไหวนั่นเรียกเครื่องบินเนี่ย ลงค่าได้เนี่ย อ่าพอดีเลยรอดรอดไป
<laughs>